ต่อนะครับ ตอนนี้ไปพบเรื่องราวดีๆกับอาจารย์สงคราม โพธิ์วิไลกันก่อนครับ
ว้าตาแดงอีกแล้ว อาจารย์คะ จะรักษาโรคตาแดงได้ยังไงล่ะคะ
เอาอีกแล้วครับ มีปัญหากับเรื่องการใช้แฟลชอีกแล้วครับ หลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้แฟลชที่ติดอยู่กับกล้องนะครับ ตัวนี้ นะครับ หรือแฟลชที่เอาออกมาเสียบภายนอก ปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักถ่ายภาพทุกท่านก็คือว่า เอ๊ะ ทำไมถ่ายภาพออกมาแล้วทำไมถึงมีตาแดงด้วย เคยมีหลายคนถามว่าจะรักษาโรคตาแดงนี้ได้อย่างไร ไม่จำเป็นต้องใช้ยาหยอดตาหรอกครับ เราก็ใช้หลักวิธีการง่ายๆที่เรามีอยู่เป็นเทคนิคนะครับ การแก้โรคตาแดงนี่เราคิดถึงตามหลักของวิทยาศาสตร์นะครับ ตาคนเนี่ยมันเป็น iris diaphragm มันสามารถรี เปิดกว้างรีเล็กได้ตามใจชอบ เหมือนกับเลนส์นะครับ เพราะนั้นแสงของแฟลชที่ยิงออกไปแวบหนึ่งเนี่ยนะครับ มันเศษ1/30,000ของวินาที ตาของมนุษย์ที่เห็นอะไรอยู่ปกติเนี่ยมันแค่เศษ1/10ของวินาที มันต่างกันเยอะ เพราะนั้นเวลาที่การเราเป็นนักถ่ายภาพเนี่ยถ้าฉากหลังของผู้เป็นคนถือกล้องมืด มนุษย์ก็จะมองไปที่ผู้ที่เป็นนักถ่ายภาพนั้นด้วยไดอะแฟรมที่ค่อนข้างจะโตมาก และในทันทีทันใดนั้นก็กดชัตเตอร์แสงแฟลชวาบออกมาเศษ1/20,000เศษ1/30,000ของวินาที ตาคนมันหรี่ไม่ทันครับ แล้วโดยเฉพาะเมื่อหรี่ไม่ทันก็แสงจากแฟลชก็จะเข้าตรงเขาเรียก axis คือตรงกลางตาคนพอดี เมื่อหรี่ไม่ทันตาก็จะโต พอตาโตแสงก็เข้าได้เยอะ ก็ทำให้เกิดเป็นตาแดงขึ้น วิธีที่จะแก้ไขก็คือว่าแฟลชหลายตัวเขามี pre-flash ครับ คือแฟลชมันจะวิ่งออกมา 2-3 ครั้งปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วมาถึงก็ปุ๊บใหญ่ทีเดียว ก็จะสามารถทำให้คนนั้นไม่ตาแดง แต่มนุษย์ทุกคนไอริสไม่เหมือนกัน คนที่อยู่ข้างหน้าแล้วแกนของแฟลชมาตรงกับแกนของตาพอดี ก็อาจจะตาแดงได้ แต่ยุคนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ เขาใช้ Photoshop ช่วยลดตาแดงได้ แต่เราถ่ายให้ดีก่อนนะครับ โดยรู้จักการใช้เครื่องมือให้ถูกต้อง โดยการใช้ pre-flash โดยการเลื่อนฉากหลังของเราไม่ให้มืดเกินไป ตาของมนุษย์ก็จะพอดีกับการที่จะได้ภาพไม่เกิดตาแดงแล้วครับ
เรากลับมาพูดคุยกับน้ำไม้กันต่อนะครับในเรื่องของพื้นฐานการแก้ไขภาพและปรับภาพเบื้อง